และในวันนี้มินจะมาแต่งซิมให้เป็นสาวๆจาก Strawberry Shortcake ค่ะ เริ่มกันที่น้องคนแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้า Strawberry ค่ะ และนี่นะคะก็คือโฉมหน้าเจ้า Strawberry ของเราค่ะตัวหม่อมของนางก็คือสีชมพูไปเลยจ้ะลอนเบาๆที่ปลายไหนขอลองดูก่อนสิ วันนี้หวานมาก เป็นแบบนี้ก็โอเคเพราะว่าผมไปอยู่ด้านหลังนะจ๊ะ แล้วก็นางมีโบมาให้ด้วย เดี๋ยวเราจะใส่เป็นหมวกอันนี้ได้ไหม ผมก็คือจำเป็นจะต้องมีน้ำมาแก ก็คือว่าจะมีอันเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ชมพูมันให้หมดแบบนี้แหละ กรีดอายไลเนอร์นิดนึงอ่ะ กรีดเป็นสีแบบ ออกน้ำตาลน้ำตาลดีไหมทุกคนเนี่ย แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร เฮ้ยจริงๆน้องเป็นอันนี้ก็น่ารัก แล้วเราก็เพิ่มความเข้มขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็น่ารัก โอ้ อันนี้น่ารักมาก โอ้ my god อุ้ยกำๆแบบนี้ก็น่ารักนะคะ เอาปากลงมานิดนึง โอเค ต่อไปคือในส่วนของชุดนะคะ ก็คือมีความเขียวขาวชมพู เขียวขาวชมพู กระโปรงแบบนี้ก็น่ารักนะคะปินเปลี่ยนมาใส่เป็นกระโปรงตัวนี้นะคะ ให้แบบมีความเข้มขึ้นนิดนึงเนอะ แล้วก็เสื้อเหรอ ปินว่านะเราเอาหมวกน้องออกเนาะ หมวกคือขัดใจเจ้มากนะคะ แล้วก็ ใส่เป็นหมวกอะไรแบบนี้ให้น้องแทน เราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบสี เขียวๆเล็กน้อยแบบนี้เนาะ ถุงน่องเนี่ยก็เอาออกมีเปลี่ยนเป็นเขียวแบบนี้ พอดูดีขึ้นมาหน่อย <laughs> โอเคทุกคน ขอหาเสื้อใหม่นิดนึงนะคะ อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักอ่ะ อุ้ยใส่เป็นตัวนี้ก็น่ารัก เล็บมือ เกิดอะไรขึ้นกับเล็บของฉัน เล็บก็คือลอยจ้ะ ทาเป็นสีขาวๆแบบนี้แทนแล้วกันนะคะ แล้วก็ใส่เป็นอันนี้ให้น้องเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือเจ้าน้องสตรอเบอรี่ของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คนแรก คนที่สองนะคะ คนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือเจ้าน้องออเรนจ์ของเราค่ะ ต้องเป็นผมสีแบบ สีนี้ ผมอันนี้ก็เหมาะกับน้องอยู่นะคะ เราจะลองติดเป็นกิฟเจ้าดอกไม้อันนี้ไว้ก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็ลองแบบเปลี่ยนทรงผมเผื่อกิฟมันจะโผล่ขึ้นมาบ้าง เจอเป็นทรงนี้นะคะ แล้วก็ มีความแบบถักเปียเล็กน้อย แล้วก็ติดกิฟได้เราก็ติดไปเลยค่ะ ชุดก็คือจะต้องมีความขาวส้มนะคะ เราจะลองใส่เป็นเดรสอันนี้ดูนะคะ แล้วก็ไปหาเป็นแบบเสื้อข้างใน นี่ไง แล้วก็ใส่ข้างในเป็นฟิลสีขาวแบบนี้นะคะ ก็พอจะคล้ายอยู่น่ารักอยู่ เล็บมือทาเป็นแบบนี้บ้าง เอาเป็นอันนี้น่ารัก ทาเป็นสีนี้นะคะ น้องมีความดอกไม้อะทุกคน ให้น้องใส่เป็นคู่นี้แม้น่ารักดีนะมินว่า ก็คือแหวนไม่ทับกับขนตา แต่ว่าแหวนทับกับผมค่ะ โอเค อีฉันจำเป็นจะต้องถอดแหวนแล้วเล็บล่ะ โอเค แหวนไม่ทับกับผมค่ะ แต่ว่าเล็บทับ ดูเล็บใหม่อีกรอบค่ะ น่าจะต้องใช้เป็นเล็บของในเกมแบบนี้เลยเนอะแล้วก็แน่นอนน้องมีความดอกไม้แล้วก็จะดอกไปให้หมดแบบนี้เลยค่ะอายแชโดว์น้องอยากจะให้มีความส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงอายแชโดว์ดีเลิศนะแม่ทำเป็นเล่นอะแล้วก็อายไลเนอร์น้องมีความเป็นดอกไม้แบบนี้ก็น่ารักดีทุกคนน่ารักไหมคนนี้เราจะขอปัดแบบใต้ตาแบบนี้นะคะข้างบนโหนกแก้มนิดนึง เอาเป็นสีประมาณนี้นะคะแล้วก็ไปแบบไฮไลท์หน้านิดนึงโอเคแล้วเราก็จะมาใช้ brush นะคะที่มีความแบบไฮไลท์จมูกแบบนี้นิดนึงผิวน้องสีสวยขนาดนี้แต่หาลิปยากได้ยังไงก่อนอันนี้ก็จึ้งอยู่แม่เราก็ลดสีให้มันแบบอ่อนลงมานะคะเข้มขึ้นนิดไฮไลท์น้องก็คือหน้า glow ฉ่ำวาวมากค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเจ้า orange หรือว่าน้องส้มของเรานะคะต่อไปนะคะตาม่วงมาขนาดนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือเจ้าพลัมค่ะน้องก็คือจะมีความมีหน้าหมาด้วยแล้วก็เกล้าผมด้วยจ้ะแล้วก็ผมม่วงอีกทุกคนมินว่า ทรงนี้ก็น่ารักอยู่ค่ะทรงนี้ก็ได้อยู่นะแต่ว่าม่วงของนางจะเป็นม่วงอ่อนนะคะไม่ได้เป็นม่วงเดียวกับของน้องน้องคนนี้ก็คือหน้าตาจุ๋มจิ๋มมากจ้ะสวยตายไปเลยแบบเนี้ยแล้วชุดน้องก็มีความเป็นม่วงฟ้าด้วยนะคะม่วงเข้มม่วงอ่อนแล้วก็ฟ้าแล้วก็เขียวกรีดอายไลเนอร์เป็นเส้นเบาๆแบบนี้นะคะปัดแก้มเราจะปัดเป็นแบบประมาณนี้นะคะก็คือปัดหน้าแก้มแล้วก็ปัดที่จมูกแล้วก็คางเนาะน่ารักอ่ะโหนี่โอ้โห น้องป่วยหรือเปล่าปัดเป็นโทนสีประมาณนี้ละกันโอเคแล้วก็ลดสีลงมานะคะจากนั้นก็ลิปคนนี้ก็ต้องแบบเป็นว่าเป็น feel gloss gloss ละเอาเป็นอันนี้นะคะโอเคเอาสีเข้มประมาณนี้แล้วก็จากนั้นขออนุญาตปรับปากน้องนิดนึงค่ะ ไฮไลท์ดั้งนิดนึงนะคะเฮ้สวยเลิศเปลี่ยนจมูกน้องเป็นแบบนี้นะคะเล็กๆจุ่มจิ๋มนิดนึงแล้วก็ขอเอาตาลงมานิดนึงขออนุญาตเปลี่ยนผมเจ้าพลัมให้เป็นแบบนี้นะคะไอ้น่ารักมีความโบจุ่มจิ๋มนะคะใส่เป็นอันนี้ให้น้องละกันใส่กระโปรงตัวนี้เลยได้ไหม <laughs> น้องมีความม่วงนะแล้วก็มีความแบบดอกไม้นะคะแต่ว่าดอกไม้นั้นตีกับผีเสื้อจ้ะขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อนิดนึงนี่เราใส่เป็นแบบนี้ให้น้องนะคะน่ารักมากแล้วก็ใช้เป็นเล็บมือลายก้อนเมฆแบบนี้เลยค่ะ ใส่สร้อยให้นางกันเถอะเราจะใส่สร้อยประมาณนี้ให้น้องนะคะแล้วก็โอเคใส่เป็นกำไลอันนี้นะคะอุ้ยใส่คู่นี้เลยได้ปะเอาเป็นแบบอย่างนี้เนาะน่ารัก เสร็จเรียบร้อยค่ะเจ้าพลัมของเราน้องก็คือมีความม่วงแบบม่วงม่วงแต่หัวยันเท้าเลยค่ะและน้องคนนี้นะคะก็คือน้องเลมอนค่ะทุกคนน้องจะมีความผมทองอันนี้คล้ายสุดทุกคนเราเป็นอันนี้แม้แต่ปัดคนละด้านกันนะคะผมน้องคนนี้จริงๆแล้วอยากจะให้มีความแบบหัวตาเป็นสีเหลืองนะคะมีความเลมอนเบาๆแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ที่เราจะใช้กันก็จะเป็นหางยาวๆขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะปัดแก้มให้น้องเป็นเบาๆแบบนี้ค่ะแล้วก็โอเคเราใช้เป็นลิปนี้เลยละกันค่ะสว่างสว่างแบบนี้เลยเนอะแล้วก็ไฮไลท์ให้น้องนิดนึงค่ะเย้สวยกรุบขออนุญาตเพิ่มความ ปึ้งให้น้องนิดนึงนะคะแก้มจะได้ฉ่ำขึ้นมานิดนึงโอเคจากนั้นชุดก็จะมีความเหลืองฟ้าแก กระโปรงอันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารักเป็นว่าน้องเหมาะกับกระโปรงแบบนี้ไม่เหมือนเลมอนแล้วเนี่ยเหมือนบาร์บี้นะ โอเคได้แล้วค่ะใส่เป็นเสื้อตัวนี้เนอะน้องเลมอนเปลี่ยน feel น้องให้ใส่เป็น Care Bear เลยได้ไหมคะมีความฟ้าเหลืองอยู่เอาเป็นฟ้านี้เลยนะคะให้น้องใส่เป็นกางเกง Care Bear ตัวนี้เลยรองเท้าใส่เป็นผ้าใบกรุบกริบกรุบกริบแบบนี้นะคะยังไงกางเกงก็บังอยู่ดีเล็บมือเล็บใจเล็บมือใช้เป็นอันนี้เลยค่ะยาวไปถึงโลกหน้าเลยเนาะโอเค เล็บก็คือตีกับเสื้อค่ะทุกคนไม่ work ไหนดูเล็บขาวอันนี้สิตีไหม อันนี้ได้อยู่นะคะเดี๋ยวเราลองดูเป็นแบบหมวกให้น้องนิดหนึ่งใส่เป็นหมวกสีฟ้าแบบนี้นะคะให้น้องโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนน้องเลมอนของเรามีความแบวแบบแบวสุดๆน่ารักมากๆมินชอบมากต่อไปนะคะจะเป็นน้องบลูเบอรี่ก็คือจะต้องมีความน้ำเงินนี้จ้ะใช้เป็นทรงนี้บ้างนะคะเจ้าบลูเบอรี่เนาะเราจะมาใส่ต่างหูให้น้องกันก่อนใส่เป็นต่างหูอันนี้นะคะแล้วก็แต่งหน้าให้น้องกันเลยชมพูไหมอ่อนลงมาอีกค่ะ อายไลเนอร์แบบนี้เลยอายไลเนอร์จากนั้นก็ปัดแก้มเราจะปัดแบบนี้นะคะปัดที่แก้มแล้วก็จมูกโอเค ลิปฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะนะฉ่ำมากเราจะไฮไลท์จมูกให้น้องแบบเบาๆแบบนี้นะคะจากนั้นก็ไฮไลท์เป็นตรงแถวๆบริเวณโหนกแก้มเบาๆนะคะมีความวาวๆเบาๆเล็กน้อยโอเค ขออนุญาตเปลี่ยนทรงผมของน้องนะคะให้เป็นอันนี้แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีที่คาดผมของน้องนะคะให้มีความเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เนาะชุดของน้องก็คือจะมีความเป็นสีน้ำเงินเลยจ้ะโอเคเดี๋ยวเราขอแปะตัวนี้ไว้ก่อนแล้วก็มีเป็นเสื้อตัวนี้นะคะโอเคใส่เป็นเสื้อตัวนี้แทนแล้วกันมีความสีน้ำเงินรองเท้าก็จะต้องมีความเป็นสี น้ำเงินเราใช้รองเท้าเป็นสีฟ้าบ้างดีกว่าเคใส่เป็นรองเท้าคู่นี้แทนนะคะ เพิ่มอ c เซสซอรี่ที่เอวนิดนึงนะคะ เราจะใช้เป็นสีทองแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะเจ้าบลูเบอรี่ของเราน้องคนนี้ก็คือมีความแบบ clean clean เนาะและคนสุดท้ายเจ้าราสเบอรี่ของเราค่ะมินจะใช้เป็นสีประมาณแบบประมาณนี้แทนนะคะทุกคน ใช้เป็นทรงนี้ละกัน โอเค ขออนุญาต ปรับหูนิดนึงค่ะ เอาตาลงมา เอาคิ้วลงมา เอาจมูกลงมา เอาปากลงมา มินจะใช้เป็นอายแชโดว์สีนี้นะคะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์อายไลเนอร์น้องนะก็จะกรีดยาวไปถึงคิ้วแบบนี้เลยจ้ะ ปัดแก้มน้องคนนี้เราอยากจะปัดแบบอมส้มเล็กน้อยโอเค ปัดเป็นอันนี้นะคะ ลดลงมาเลย ลิปอันนี้สวยมาก ใส่แว่นแบบนี้ให้น้องนะคะ ต่างหูนะคะ ก็จะใส่เป็นต่างหูสีทองแบบนี้ค่ะ น้องก็คือจะมีความสีออกโทนประมาณนี้นะคะ และเราก็มีแค่เสื้อตัวนี้แหละ ที่สีพอจะถูๆไถๆกันไปได้ค่ะ ใส่เป็นกระโปรงตัวนี้นะคะ จากนั้นรองเท้าก็คือยังต้องมีความเป็นสีม่วงค่ะ ใส่เป็นรองเท้าคู่นี้ให้น้องนะคะ ใส่เป็นถุงเท้ายาวขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเค มินว่าสร้อยเราไม่น่าจะต้องแบบใส่แล้ว เพราะว่าอ c เซสซอรี่น้องเยอะแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เจ้าราสเบอรี่ของเราและเด็กๆทั้งหมด 6 คนค่ะ